สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะพามาดูต้นโรสแมรี่ค่ะ ต้นโรสแมรี่ก็เป็นพืชสมุนไพรอีกหนึ่งชนิดที่เลี้ยงง่ายมากๆ ทนได้กับทุกสภาพอากาศเลย ประโยชน์ของเขาก็มีมากมายเลย สำหรับวันนี้เราจะมา เก็บใบของโรสแมรี่เพื่อไปทำเป็นชาดื่มค่ะ ชาโรสแมรี่นั้นจัดเป็นสมุนไพรที่มีประโยชน์อีกหนึ่งชนิด จะมีความหอมคล้ายๆสมุนไพรชนิดอื่นในตระกูลมิ้นท์ นอกจากนี้ยังมีประโยชน์ป้องกันปัญหาทางสายตา ไม่ว่าจะเป็นต้อกระจกหรือจอประสาทตาเสื่อม ป้องกันสุขภาพของสมอง ซึ่งสามารถป้องกันการตายของเซลล์สมองได้ ชะลอการเสื่อมของประสาทที่มีส่วนของการเกิดโรคของโรคอัลไซเมอร์ แล้วก็ยังช่วยชะลอการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งได้อีกด้วย วันนี้เราจะมาทำชาโรสแมรี่ให้เพื่อนๆดูค่ะ อันนี้ก็จะเป็นยอดโรสแมรี่สด ก่อนอื่นเราก็จะมา ล้างทำความสะอาดก่อน เบกกิ้งโซดาที่สามารถล้างผักทำกับข้าวได้ ใช้ประมาณ1ช้อนโต๊ะ เราก็แช่ โรสแมรี่ลงไป สัก 15 นาทีจากนั้นก็นำมาล้างทำความสะอาดสัก 3 ครั้ง หลังจากที่เราแช่น้ำไปประมาณ 15 นาทีแล้วนะคะ เราก็จะนำไปล้างทำความสะอาด สัก 3 รอบค่ะ นี่ค่ะ เราก็ล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถนำมาต้ม ก็คือใช้ประมาณ 2-3 ยอด เราก็จะใช้เฉพาะยอดข้างบนนะคะ ประมาณนี้ค่ะ กับน้ำ 250 มิลลิลิตร เราก็จะต้มให้น้ำเดือดก่อนแล้วค่อยใส่ ยอด โรสแมรี่ลงไปค่ะ เมื่อน้ำเดือดแล้วเราก็จะใส่ยอดของโรสแมรี่เล็กๆ ตัดเฉพาะยอดแบบนี้นะคะ ประมาณ 10 ยอดเล็กๆ ใส่ลงไป แล้วก็ให้เดือดเบาๆแบบนี้นะคะ ประมาณ 5-8 นาที เสร็จแล้วเราก็จะพักไว้อีกประมาณ 5-8 นาทีค่ะ ปิดฝาไว้ นี่ค่ะ ชาของเราก็พร้อมแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเทใส่แก้วกันนะคะ จะได้1แก้วพอดีเลย สามารถเติมน้ำผึ้งหรือว่าน้ำมะนาวลงไปด้วยก็ได้นะคะ น้ำผึ้งสักประมาณ1ช้อน 1ช้อนชา เพื่อเพิ่มรสชาติให้รสชาติที่กลมกล่อมมากขึ้น แล้วก็น้ำมะนาวสัก1ซีก สามารถดื่มได้วันละ2แก้วต่อวันค่ะ ส่วนที่เหลือนี้เราก็จะเอามาสะเด็ดน้ำนะคะ สะเด็ดน้ำ เสร็จแล้วก็นำไปผึ่งทิ้งไว้ประมาณ 2-3 วันก็แห้งแล้ว ซับให้แห้งก่อนนะคะ นี่หรือจะเด็ดใบออกไว้แบบนี้ก็ได้ค่ะ อันที่แก่มากๆก็ไม่ต้องเอานะคะ นี่ค่ะ ก็ผึ่งทิ้งไว้แบบนี้ 2-3 วันเขาก็แห้งแล้ว เดี๋ยวเรามาดูวิธีการชงแบบแห้งนะคะ ชงแบบไม่ต้องต้ม ก็สามารถทำได้เหมือนกัน ส่วนอันนี้ก็จะเป็นวิธีการชงแบบไม่ต้องต้มนะคะ เราก็จะใช้ชาแห้ง 2 ช้อนชา ประมาณ 2 ช้อนชา แล้วก็ใส่น้ำเดือดน้ำสุก 100% ลงไป 250 มิลลิลิตร เสร็จแล้วก็ปิดฝา ทิ้งไว้ 5-8 นาทีนะคะ นี่ค่ะ ชาของเราก็พร้อมแล้วนะคะ เราก็จะคนนิดนึง จากนั้นเราก็ใช้ กระชอน กรองเอาแต่น้ำ นี่ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ เติมน้ำผึ้งและก็น้ำมะนาวลงไปด้วย เพื่อช่วยให้รสชาติกลมกล่อมมากขึ้น เดี๋ยวเรามาดื่มกันนะคะ อันนี้ก็คือชาจากโรสแมรี่ หอมมากเลย เติมมะนาวกับ น้ำผึ้งเข้าไปด้วยแล้วรสชาติดีมากๆเลยค่ะ อร่อย การดื่มชาโรสแมรี่อาจจะมีประโยชน์ต่อร่างกายมากมาย แต่ว่าเราก็ควรใช้อย่างเหมาะสม ต้องดูว่าสามารถดื่มได้เท่าไหร่ต่อวัน การดื่มมากเกินไปก็อาจจะเป็นผลเสีย สำหรับชาสมุนไพรทุกชนิดเลยนะคะ ที่นี่เขาจะแนะนำให้ดื่มได้ ติดต่อกันได้ประมาณ 6 อาทิตย์ ก็คือดื่มวันละ 2 แก้วต่อวัน แก้วประมาณนี้ ดื่มวันละ 2 แก้วต่อวัน แล้วก็ติดต่อกันได้ประมาณ 6 อาทิตย์ หลังจากนั้นก็คือจะพักประมาณ 10 วัน วันนี้ก็มีมาฝากเพื่อนๆประมาณนี้นะคะ ชาสมุนไพรจากโรสแมรี่ ชาดีๆที่มีประโยชน์มากมาย แล้วก็สามารถทำเองได้ง่ายๆ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ